เหี่ยวเลย
บ่ตึง
นั่น
ดีแน่
นั่น โอ้มาใหม่อีกเจ็บเจ็บ
มีตัวโดดมาบ่มีปืนนะพิเศษประมาณของบ้าน
โอ้เด้มีรถ
แต่ว่าที่เรา
Watch out!
ตัวเดียวตัวเดียวขี้กวางนะมันไหมคนไปหาคนละ
Watch out!
นำเลยเฮ้ย
ตาย
นำตัวนั้นเลย
เอามันนะเอามัน
เดี๋ยวขี่สเก็ตบอร์ดนำ
เดี๋ยว
รถโอ้ยบ่ทันมันติรถเฮา
ทาง
หันอยู่เลย
จอดใส่โอ้
เอามันนะจัดมันยิงมัน <laughs> เหลือ
โอ้ยสี่ต่อสิบองศาจับ
เดี๋ยวพา
จับน้ำกวางได้ถ้าเหลือเหลือแต่สามสิบลูกเวียนไล่บักยิงบักรถเมื่อกี้บ่บ่ถือมันแล้วรถบ่ได้เฮียงกันเนาะเดี๋ยวๆๆๆแต่เข้าเหือแล้วเหม็นคาดว่าอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดาวสองดาวสอง
Marked a location.
ยังแต่ตัวในบ้านมิง
อืม
เจ็บแล้ว
Watch out!
ไฟเอ้ยแล้วเขาเป็น
Thank you.
ว่ามัน
บอลอดไฟแล้วนะเด้ <laughs> ตายตาย
โดนแล้ว
เออเผาอย่างเดียวเลย
บ่แน่ใจ แต่มันทึกตัวไก่คอออกมาเด้อ โอ้ยยังโดดสิวะ
ไม่ใช่หรอ
มันได้เข้าวงแล้ว
Help!
อืมมันล็อกได้เลย
เข้าเฮือนเข้าเฮือนก่อนเข้าเฮือนก่อนสโมกก่อน
บ่ทันมันมันซ้ำ
เอา
ได้เข้าวงกำลัง
ไป
อันนี้เขาเอามา
Help!
เออมีน้ำก้นมา
ยิงไม้เสร็จก่อน
Marked a location.
ตาย
เข้าวงวะเอาเหลือสามอืม
จิปงโอ้ยแลนแลนที่มีเกียร์ระเบิดแลนเออไปปาล์มแล้วแหละดันมันไว้หลายๆแล้วจะน้อยเอารถไปปาล์มแล้วมันบ่งบีบหัวไปมันยังสอ
จะพอหนึ่งวะ
ดันตัวห้านี่ไว้แล้วก็จบ
เหลือตัวเดียวเอ้ามันเพิ่งเขายิงแล้ว
เข้าเข้าลงไปห้างเลย
น่าจะยังตัว ยู เอ็ม พี ไปแหละมาดักมาโยวงไปเลยเอาวงเล่นในบ้านซะ
อืมมันอันโมมันมาบ้านครอบเห็นมันอยู่บนนั้นเราก็กินครอบเบอร์ที่ห้า นี่
แม่นบ่
แม่นบ่
จังหวะโอ้แม่นแม่นแม่น
นั่นแหละ แล่นกบอยู่นี่
อุ้ยเว้ยมันคือยืนอยู่แต่โดนมันปั๊มเลือดเนาะ
อืมมันปุ่มปั๊มเลยหลังต้นไม้อะนะ
เออ คิดว่าแม่นรถแม่นอย่างสะดอก โอ้หาระเบิดก่อน โอ้ยเสียจังหวะแล้ว ระบงระเบิดจังเลย เล่นเข้าหลังเลยละ อืม
Awesome.
จังไดมึง
We are number one.